เปลี่ยน ซีลพวงมาลัยนิสสันบิ๊กเอ็มเดี๋ยวจะลักไก่ฮะไม่ต้องถอดไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ไปตีนี่ออกขึ้นบน แล้วก็มันจะมีปิ้นถอดได้อยู่นี่ ไม่ไม่เอาเลยกัดตัวใหญ่วะ
อืม
ไอตัวนู้นตัวนั้นนะตรงนู้นน่ะแน่นู้นน่ะ
เลยฮะ
นู้นอยู่ตรงพื้นนั่นน่ะตัวใหญ่อะไปเอามาตัวใหญ่มานี่แรงไม่พอหรอก
อ่าไม่ได้ตัวนี้ได้เหรอ นี่
พอไหมอ่ะ
ไปนะ
แรงกันไม่พอ เอาค้อนเคาะเนี่ยไม่วางแล้วค้อนเคาะ เออ มันติดข้างบนต้องถอดหรือเปล่าไม่ต้องคลายน็อตข้างบนก่อนเนี่ยคลายเนี่ย
เอาค่ะ
เนี่ยน็อตตรงไหนมันติด ไอ้ที่เราเลื่อนติดไหม มีน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งไหมน็อตสิบสองอ่ะมีถอดก่อนไม่ออกหรอก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอ๋อติดปลายนิดนึง
เออถอดออกก่อน
จริงมันเลื่อนออกแล้วนั่น
เดี๋ยวลงลิฟต์เลยนะ
เอาล้อออกไหม
ฮะเอาเนี่ยห่างๆหน่อย ไว้ทำไมวะ
ต้องถอดไอ้กากบาทนั้นหรือเปล่า ไอ้ลูกยางใช่ไหม
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน จำไม่ได้เหมือนกันลืมหมดแล้ว
นั่นน่ะไอ้สี่ตัว
เนี่ยถอดไม่ออกเลย ต้องถอดด้วยเหรอเนี่ยถอดไอ้น็อตเนี่ยนี่น็อตน็อตเลื่อนนี้เนี่ยตัวนี้น่ะ ถอดน็อตสิบสองอ่ะ
อ๋อจะเลื่อนเลื่อนเลื่อนเข้าไปเลยใช่ไหม
เออ เออเลื่อนเข้าหน่อยก็ออกแล้วหลุดแล้วเนี่ยถอดไป
อ๋อ
เอาก็ต่อยาวๆมา หาเองเว้ยไม่รู้ ถอดต่อบล็อก สองยาวเนี่ยเลื่อนได้ ไอ้เลื่อนไปนิดหนึ่งก็หลุดแล้วครับ ติดอยู่หน่อยหนึ่งน็อตเดียว เออ เอาสีเหลืองมาด้วยอะไรมา mark ไว้หน่อย เอาสีเหลืองมา mark ไว้หน่อยสีเหลืองนั่นแหละ
ไหน
แถวหน้าสีเปรียแถวพื้นแถวขามือข้างหน้า เดินไปข้างหน้าอีกหน่อยแถวแถวนั่นแหละ เอาเขาต่อยาวด้วยนี่เขาต่อยาวอยู่นี่นี่
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นตรงไหนไม่รู้
นู่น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 ไหนนู่นน่ะ
ฮะ
ในนั้นแหละ
เนี่ยนะ
เออมาเลยตัวยาวนั่นแหละ เอาโซนิกมาด้วยเนี่ยโซนิกนี่นี่นี่ นั่นแหละ ถอด พวงมาลัยครับ คิด ไม่โซนิกมึงต้องคิดตรงน็อตมัน ต้องหมุนพวงมาลัยให้ตรงก่อนได้หมุนให้น็อตมันนี่ก่อน หมุนพวงมาลัยใหม่ได้หมุน เอามือหมุนก็ได้หมุนตรงเนี้ย หมุนเลยเออหมุนไป อีก หมุนเยอะเลย
ผมไม่ไป
ฮะ ไม่ไปก็เอามือหมุนพวงมาลัยเอาเออมาแล้วนะอีก
ได้ยัง
อีก อีกอีก ตัวไหนไม่ต้อง mark หรอกมันมีล้อเลื่อนอยู่ไม่ต้อง mark เอาสเน็กมาฉีดนะฉีดจากข้างล่างได้ไหม
ฮะ
เอาสเน็กมาฉีดอีกนี่ ไม่ต้อง mark หรอกมันมีล้อเลื่อนเลยนะ
ฉีดจากข้างล่างไม่ได้พี่
ฮะ
ฉีดจากข้างล่างไม่ได้
ไม่มาฉีดจากข้างบนเนี่ย นี่มันเป็นไหนรูปนั้นมันเป็นสะพานไม่ต้องไม่ต้อง mark หรอกใส่ให้ตรงกลางก็พอแล้วเอา ใส่ผิดมันจะไม่เข้าหรอกคลายไหม พอพอละพอละ หมุนหมุนลงไปทางนู้นหน่อยหนึ่งหมุนไป เดี๋ยวจะบอกเองหมุนไป อีกอีกอีกพอพอแล้ว ถอดไป เอาบล็อกสองเขาต่อยาวมันเลยถอด อะไรมายืนบนยางเนี่ยไม่ถึง เอายางมายืน วางเอาเหล็กออกจากยางวะวางทำไมวะ อืมยืนวะ
อ่ะ
เองไงเออ โอ้ยาวยาวเฟื้อยเลยเอาได้จับให้
ก็โถ
เอามา จับหัวของแก๊ก ช้ายาว ถอดไป อืม มองเห็นหรือเปล่าเห็นอยู่ ถอดออกเลยให้มันหลุดเลยช่างมันเดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ ตัวนี้มันมีสูตรยังไงวะของนั้นลืมไปเลยสูตร มันจะดันไปข้างหน้าหน่อยบางรุ่นดันไปนู่นได้บางรุ่นไม่ได้แล้วแต่คันบางคันนะ บางคันดันไปห่างสักสองเซนก็ออกแล้ว ไอ้ถอดถอด
อันนี้มันเหลือหัวนิดเดียวเอง
ถอดน็อตออกเลย เอาบล็อกมานี่ ถอดไป ถ้าถ่ายคลิปอย่างเงี้ย มีคนทำมีคนถ่ายเงี้ยมีคนดูอยู่ แต่เฮียเขาไม่สนใจเลย แต่เงินจะเอา เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีเดี๋ยวเอาแป๊วเลยใจมาตี
มันมันงัดได้เลยนะเนี่ย
เอองัดไป เฮ้ย mark สีไปก่อน mark สีไปก่อน ออกก่อน เอาขนาดไหน
นี่แหละ
mark mark สีพวงมาลัยไปก่อนตอนใส่มันจะง่ายนี่ mark อันเนี้ย แต้มไปก่อนนี่เขาแต้มสีขาวไว้แล้วไม่ใช่ไหมตรงนั้น นี่นี่ mark mark นี่เลยเนี่ย
มันไหน มันไหน
นี่ตรงเนี้ยนู่นในในพวงมาลัยอ่ะในแกนมันอ่ะ
นี่เหรอ
นี่อันนี้น่ะ อันนั้นไม่ต้องมีสีขาวอยู่แล้วนั่นน่ะ นี่ mark อันนี้ไว้ พอพอแล้วแค่นั้นพอแล้ว ให้มันอยู่เนี่ยนี่สีขาวอยู่แล้วเนาะเออเขาเรียงให้ตรงอ่ะเห็นนะ เนี่ยมีสีขาวอยู่เนี่ยถอดไป
ไม่รู้ว่าทุกคนพอมากยังไง
เออทำไม่งั้นมึงก็ตั้งพวงมาลัยใหม่เสียเวลาไงทำมันตรงง่ายๆเอาค้อนตี จะไปหรือเปล่าไม่รู้ไม่ต้องตีตรงไหนอย่าไปงัดงั้นเดี๋ยวแตก เอาค้อนตีเลยงัดอ่ะ ตีให้มันเข้าไปข้างในตีไอ้นี่มันเข้าไปในไอ้เฟืองเมื่อกี้น่ะ ตีแรงเลยบางทีไม่เข้าหรอกไม่รู้ เออตีตีงั้นตีเลยงัดตีตัวบนเลย ไม่ไปหรอก
ไม่ไป ไม่
ตีแรงเนี่ยตีแรง
ไม่ไปแต่มัน
เดี๋ยวก็ดูก่อนหมดหมดยังวะข้างบน ตีไปไหม มองไม่เห็นเลย
ไม่ไป
ฮะ
ไม่ไปเลย
ตีแรงๆอ่ะเอาเลยงัดใหญ่ค้อนใหญ่อ่ะ มันติดข้างบนนั่นแหละติด
ชนแล้วชนแล้วชนแล้ว
ไม่งัดไม่ได้มันตีมันเหลือเยอะดู นู่นไปเอาเหล็กงัดใหญ่มาอันนี้ไม่ไม่ถึงหรอก เอาเหล็กงัดใหญ่ค้อนใหญ่อะ ถ้างัดไม่ไปต้องถอดน็อตนี่ออกกับน็อตสี่ตัวแล้วก็ให้ไปตรงนู้นหน่อย
ไอ้นี่เหรอ
นี่เนี่ยเนี่ยนะ
ฮะ
เนี่ยตรงลิฟต์เนี่ย เนี่ยตรงสามขาฝั่งนี้ที่ถอดยางนี่น่ะ นู่นนู่นน่ะเอามาสองอันเลยนะ เออนั่นแหละ เอาค้อนใหญ่มาด้วยอยู่ไหนไม่รู้หัวเนี่ย ไม่รู้อยู่ไหนหรอกแถวๆนั้นแหละ
คนใหญ่ไม่เจอเลย
มันไม่ไปครับ อีกแล้วไม่ไป
เอ๊ะของใหญ่
นี่เฟืองเหลือเยอะนี่ เฟืองเหลือเยอะแสบนี่มันไม่ไป มันขีดโซเนกไม่พอเปล่าวะ
กลัวมันมีเครื่องไง
ลองตีดูดิ ตีดูดิ ลองงัดดูเอาลองงัดแล้วตีดู อ๋อ ไม่ไปมันไม่เข้าเลยนี่มันยังอยู่นี่ ติดอยู่นี่ พอพอต้องเคาะอย่างเดียว เนี่ยมันติดไอ้เฟืองนี่อยู่ติดน็อตนี่อยู่
มันชนลูกยางก่อนหรือเปล่า
ไม่ ไม่ชนเอาเอาค้อนมางัดเอาค้อนเหล็กค้อนใหญ่มาตีมาเดี๋ยวกูตีให้มา เดินหาค้อนมาเอายางไปทางนู้นนิดนึงตรงเนี้ย ต้องตีให้แรงๆครับไม่งั้นไม่ไป ข้างในไม่หลุด
เอ๊ะเห็นไหมคนใหญ่รู้หรือเปล่า
เออมันติดตรงนี้นิดนึงมองเห็นเลยเนาะ เนี่ยมองเห็นอยู่มันติดหน่อยหนึ่ง กูเล่นเมื่อวานนี้แถวนี้แหละไม่ถึงนู้นหรอก อยู่แถวแถวนี้นู่นน่ะคอนน่ะนู่นน่ะเออนู่น วางไว้เดี๋ยวมันหาย หายแล้วเดี๋ยวไม่มีอะไรใช้อีกต้องไปเก็บเครื่องมือก่อนช่างโอ้ เอาตีไปเอา เอาเหล็กจับมาแล้วค้อนตีเลยเหล็กงัดตัวสั้นน่ะ นี่นี่นั่นนั่นแหละจับสั้นในค้อนอ่ะ ตีข้างบนเนี่ยอย่าตีนั้นเออตีตัวหน้าน่ะเออยกเหล็กสูงๆหน่อย ยกไอ้เหล็กนี่สูงๆอีกเออ นั่นแหละไปแล้วแรงเนี่ยไปแล้วเนอะ ยกสูงๆนี่เหล็กมือซ้ายอ่ะ จับสั้นๆก็ได้ตัว แรง อีก เออเออไม่เหล็กมือยกสูงๆเลย ยกให้มันพ้นในนั้นอ่ะเออให้มันพ้นเหล็กเออนั่นแหละออกอยู่ เคาะทีเดียว ออกแล้วเนาะ ค้อนเล็กก็ได้ถ้าตัวใหญ่มันหนัก แต่กูชอบตัวใหญ่ เกือบหลุดแล้วนิดเดียวเองนะ ออกมาเลยทีให้ออกมา โอ้ไม่ไหว เอา ถือ ถ่ายเป็นไหม อย่าไปซูมเล่นอีกนะ เช็คของ เราไม่มีแรง ต้องไป